โหทุกคนคณะวิศวะวิวสวยมาก มีมาบนไหมแบบบนนิดนึงแบบหนูวิ่งรอบลาน10 รอบอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annieonearth นะคะ และวันนี้ค่ะทุกคนที่เรารอคอยมานานนะคะ เราก็จะมาทัวร์คณะวิศวะกันนะคะ และตอนนี้นะคะนี่ก็อยู่กับพี่
สวัสดีครับ
เลย
ชื่อโกโก้นะครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม major โยธา ตอนนี้อยู่ปี 5 แล้วครับ
โอเคค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปทัวร์ที่ไหนกันบ้างคะ
อย่างตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บนสะพานแดงนะครับ ก็เป็นหนึ่งในจุดแลนด์มาร์คของคณะเรานะครับ
อ๋อที่เขาแบบว่ามาถ่ายรูปกันปีหนึ่ง
โอ้ย ปีหนึ่งถือแฟ้มแบบเท่ๆชาววิ่ศวะ
เทๆมีรูป sample ตัวอย่างของพี่ปะ
โอ้ย
<laughs> หลบเลย
นานแล้วอ่ะ นานแล้วอ่ะ
<laughs> หลบเลยโอเคที่แรกที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นที่ไหนนะคะ ก็ไปติดตามกันค่ะ
ไปครับ
และตึกแรกนะคะ ที่พี่โกโก้พาเรามาดูนั้นก็คือตึก
เรียกว่าตึกเวิร์กช็อปครับผม ก็คือมันจะเป็นวิชาที่วิศวะปีหนึ่งทุกคนนะฮะต้องเรียนนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิชาช่างอะไรอย่างนี้
ฝึก skill อะไรอย่างเงี้ย
skill ช่างนิดหน่อย
จากที่เห็นก็ น่าจะมีหลาย skill อยู่นะคะ ตรงนี้มีอะไรให้ทำบ้าง
ใช่ครับ เดี๋ยวลองไปฝั่งนี้จะเป็นเขาเรียกว่า การกลึง มั้งนะฮะลืมนะเรียนมา4-5 ปี ก็จะมีแบบกลึงเหล็กอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มีทำหัวค้อนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง
แต่ว่าคืออันเนี้ยปีหนึ่งเรียนทุกคน
ใช่
ทุกสาขาก็คือต้องเรียน
ถ้าข้างในนี่จะเป็น งานไม้จะเป็นแบบอันนี้สนุกแบบทำเก้าอี้ฮะ เหมือนเอาไม้ไปใส่เครื่องอะไรสักอย่างแล้วให้ออกมาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือไปทำตรงนั้นนะทุกคนเห็นแบบลางๆเก้าอี้ปะนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแต่ตรงนี้อะคะตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
เขาเรียกว่าทำหัวค้อนอ่ะ
อ๋อก็คือตรงนี้เนาะ
ตะไบตะไบเหล็ก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องจะเป็นงานเชื่อม
เชื่อม ขอดูสักหน่อย
นอน
ประมาณนี้นะคะ ให้ดูแบบกรุบกริบเล็กน้อย แต่ว่าถ้าอยากรู้เป็นไงเนี่ย ต้องมาเรียนเอง
ต้องลองเข้ามาเรียนนะ
โอเค เราก็อยู่ในลิฟต์ของตึก
ตึก30 ปีครับ
ค่ะ ซึ่งตึกนี้นี่มีความพิเศษยังไงบ้าง ลิฟต์มีเพลงให้ฟังตอนขึ้น
มีเพลงให้ฟังนะตึกนี้ก็สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของคณะ
อ่า
วิศวกรรมศาสตร์ครับผมตึกนี้ก็จะมีทั้ง ห้องเรียนรวมเป็นชั้น2ชั้น 3แล้วก็มีเรียกว่าเป็นชั้นของ
อ๋อ
major คอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ของ
อ๋อ
ISNE ด้วยแต่ว่า
ISNE นี่คืออะไร
ISNE คือ
เออหนูพูดถูกปะเนี่ย
ISNE ครับผม
ISNE อ่า
จะเป็นแบบสารสนเทศ ก็จะแยกมาจากคอมอีกที
อ๋อ แล้วสารสนเทศกับคอมมันต่างกันยังไงคะ
ก็อย่างวิศวะคอมอ่ะเป็นคนสร้าง โปรแกรมนู่นนี่
อ๋อ เขียนโปรแกรมอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ SNE นี่สารสนเทศจะเป็นแบบสร้างโค้ดสร้างอะไรเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์การ ไอสื่อสารพวกสายแลนพวกอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ มันต่างกันอย่างนี้นี่เอง
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ประ มาณนี้เลยใกล้ๆ
และตรงจุดที่เราอยู่นะคะทุกคนก็เนี่ยต่างบานใหญ่ๆบานหนึ่งซึ่งมองลงไปมันคือตึกอะไรคะพี่
ข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็น สูงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตึกโยธานะครับ
นี่เป็นตึกโยธานะคะ เราจะให้ดูนะ ซึ่งมันมีความพิเศษอยู่ตรง
ที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ครับ
นี่นะคะ หลังคาทุกคนเห็นปะ มี หลังคานะ ตรงเนี้ยจะเป็นแบบโซลาร์เซลล์คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่
คนห้องเรียนวิศวะเจ๋งมากอะคือเหมือนเขาก็เป็นห้องที่แบบเน้นการทำงานเป็นกลุ่มอะนี่เราพามาแอบดูนิดนึง
ตรงนี้นะฮะก็แบบ
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนบาร์เหมือนร้านอ่านหนังสือเลยนะปลั๊กก็จะเป็นข้างล่างแบบ คือถ้าเป็นช่วงใกล้สอบช่วงปกติก็จะแบบคนเรียนเต็ม ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อยังไงเอ่ย
อาหารนี่แบบอาหารอร่อยมันจะมีอยู่ไม่กี่ร้านเองแต่แบบอร่อยทุกร้านจริงๆ
อ่า อืม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปกินทุกร้าน
ทุกร้านเลยเหรอพี่ร้านเดียวพอร้านเดียวพอแบบเป็นร้านแนะนำอะไรอย่างงี้
ร้านเดียวพอร้านเดียว อันนี้แนะนำสุดๆร้านข้าวแกงที่เห็น
ร้านข้าวแกง
ป้ามาลา
ร้านข้าวแกงป้ามาลานะคะก็เดี๋ยวเราไปชิมกันดู
ชาววิศวะ
ทุกคนร้านป้ามาลานะคือสตาร์ทเริ่มต้นแค่ 20 เองนะคะ อร่อยจริงไม่อร่อยจริงนะคะ ดูพี่เขาได้นะคะ คือทานไปแล้วนะคะ
อร่อยจริง
นี่
ลานวิศวะรวมใจนะครับผม
ก็คือร้านตรงนี้นะคะ
ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่ามีความสามารถพิเศษ
อ่า
ของสถานที่นาฬิกาแดด
อ่า
มันจะขึ้นกับดวงอาทิตย์นะฮะสมมุติแบบตอนเที่ยงวันพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีแบบ
อืม
มันจะมีเข็มนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปึ๊บปึ๊บมันก็จะแบบสะท้อนเป็นแสงสะท้อนออกมา
ก็คือจะบอกเวลาต้องวันที่มีแดดนะทุกคน
ต้องลองมาเห็น แต่วันนี้ไม่มีนะฮะ
ใช่ก็เลยไม่เห็นเงานะคะ แล้วก็ลานวิศวะรวมใจนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างอีกคะ
ก็ส่วนใหญ่นะถ้า
อืม
แบบของชาววิศวะเลยนะก็เอาไว้ถ่ายรูป
อา
ไม่ได้หรอกถ่ายรู่ปรวม
ก็คือมีตรงนี้ด้วยเนาะที่เป็นเกียร์
กับแบบ ใช่กับจัดกิจกรรม อะไรเป็นลานกว้างๆอะไรอย่างงี้คนเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
เพราะแบบคณะเราคนเยอะมาก
กี่คนคะประมาณ
โหก็สมมุติถ้านับปีหนึ่งนะถ้าแบบปีหนึ่งเข้ามาก็
อ่า
หลักพันนะแบบประมาณพันพันต้นๆแต่แบบสุดท้ายก็แบบลดไปแบบทีละนิดทีละนิด
โอ้พันเลยเหรอ เอ้ยมันได้ยังไง <laughs> แล้วตรงข้ามเรานะคะก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญเลยทุกคนนั่นก็คือ
เป็นลานพระวิษณุนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแล้วกันครับ
อ่า
เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคณะเรานะครับ
อื ม
ก็ประวัติก็จะเป็นเทพแห่งการสร้างอะไรอย่างนี้ก็จะแบบ
อ๋อพระวิษณุเป็นเทพแห่งการสร้างก็เลย
ใช่
เหมือนถ้าใครอยากสอบติด ต้องมาขอ
ก็ มาขอก็
อ่า
ที่อย่างตอนเขาอยู่คณะมาอย่างเงี้ยก็จะเห็นเด็กเด็กมปลายที่แบบอยากเข้าคณะนี้ก็แบบเขาจะมาขอพรกัน
อ๋อ ก็คือมาขอให้สอบติด
ขอให้สอบติด
แล้วมีมาบนไหมแบบบนนิดนึงแบบหนูวิ่งรอบลาน10 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะมี
อ่าแล้วตอนพี่เข้าได้ขอไหมคะ
ไม่แน่ใจ ไม่ได้ขออันนี้เข้ามาด้วยความสามารถของตัวเอง
เอ อ เออสุดปังเดินดูวันนี้ทุกอย่างเลยนะคะที่เราเข้าได้เราจะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ไปฮะจริงๆก็ถ้าเกิดเดินเดินทั่วคณะก็ประมาณ7-8 วันก็ยังไม่ทั่วเลยอะ
จริงเหรอคะโอ้หนูต้องเดินกี่วันเนี่ย
คือมันกว้างอะ จริงๆหยอกแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
อ๋อ
เข้ามาดูตอนนี้อยู่ที่ตึกเครื่องกลนะครับเป็นเครื่องกลสี่นะครับ เครื่องกลจะน่าจะมีสี่ตึก ตึกนี้จะเป็นแบบ ลองกดดูจะเป็น ทำแลบเนี่ยไม่รู้ว่าแลบอะไรเพราะว่า
มีหลายแลบ
เขาก็ไม่ได้เรียนใช่เราไม่ได้เรียนเครื่องกลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องกลเท่าไหร่
อ่า แต่ถ้ามีแลบก็คือจะมาทำที่ตึกนี้
อ่า
เราได้เข้ามาที่ตึก IE และตึก IE คืออะไรเอ่ย
เป็น major อุตสาหการนะฮะ IE ย่อจาก Industrial Engineering นะครับผม
เปเปอร์
ก็อุตสาหการเรามาดู เขาเรียกว่าอะไรเครื่องจักรในโรงงานอะไรเงี้ยแบบ จบมาก็จะทำงานเกี่ยวกับพวกอะไรพวกนี้คุมเครื่องตรวจสอบเครื่อง
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ตอนเราเดินเข้ามาพี่บอกว่าอะไรเด็ดสุดนะ
อ๋อถ้าพูดถึงสาวๆในคณะวิศวะนะครับต้องบอกเลยว่า
เออ
IE นะฮะ number one แบบว่า
อืม
คือผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เข้ามาเรียนจะมาอยู่
อ่า
major นี้นะครับก็เลยแบบโอเคผู้หญิงเยอะสุดละ
เด็ดสุดด้วย โอ้และเราก็ได้ขึ้นมาอยู่บน ดาดฟ้าแล้วนะคะของตึก IE แสบตามากพูดแล้วก็จะตาลีลีนิดนึง <laughs> ตึก
แสบตามากครับผม
<laughs>
ชาววิศวะของเราชอบขึ้นมาถ่ายรูปอะไรกัน
ก็คืออย่างน้อยต้องมีรูปนี้อยู่ในโปรไฟล์ IG
นิดนึงนิดนึง
เออ
แบบวิวมันสวยแหละ
ใช่นี่ทุกคนมันก็จะเป็นแบบ อย่างนี้เลยนำเลยฮะอันนี้เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอพี่
มาครับขึ้นมาได้
มากันที่เรื่องการเรียนบ้างค่ะพี่โกโก้สาขาในคณะวิศวกรรมมช.เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาและมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างคณะเราก็จะมีอยู่8 major หรือว่า8สาขานะครับ ก็จะมีโยธา IE ไฟฟ้า เครื่องกล เหมืองแร่ NY NY คือสิ่งแวดล้อม แล้วก็คอมพิวเตอร์ แล้วก็สารสนเทศนะครับ
แล้วก็มี Q&A เข้ามาเล็กน้อยค่ะพี่ว่าวิศวะเรียนยากจริงไหมคะ
ส่วนตัวนะก็คือ แล้วแต่คนบางคนก็บอกยากบางคนไม่ยาก แต่ว่าสำหรับเขาคือโคตรยากเลยแบบยาก ยากแบบยากมาก
ไม่เก่งวิทย์เรียนวิศวะได้ไหมคะ
อุ้ยได้นะมันคือมันไม่ได้ใช้แบบว่าวิทยาศาสตร์ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นตัวพื้นฐานแหละแต่แบบหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบ แล้วแต่ความชอบของเราเลยสมมติแบบ
ก็คือเจาะไปตามสาขาวิศวะไม่นอนวันขึ้นดอย
อืม
จริงไหมคะ
อุ้ย
นอนปะ
ใครเขานอนกัน
เอ้าไม่นอนเหรอหนูนอนนะ
นอนแหละไมาแต่ว่าอย่างวันขึ้นดอยอ่ะคณะวิศวะจะเป็นขึ้นคณะแรกไงแล้วมัน
อ่า
ตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบมานัดรวมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ก็คือนอนตั้งแต่6 โมงเย็น
เฮ้ย ใช่6 โมงเย็นนี่รีบนอนเลย <laughs> ตอนนั้น
โอเค
โอเค
ไหนๆนะคะ ทุกคนเราก็มาถึงคณะวิศวะขนาดนี้แล้วเนาะเราจะพาไปดูแบบสเปคหนุ่มสาวของคณะวิศวะกันสักหน่อยเนาะว่าแบบมันอะไรยังไงตรงกับเราบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันสักนิดนึงค่ะ
ชื่อพีทนะครับ อยู่วิศวะโยธาครับ
ครับชื่อบิ๊กนะครับ อยู่วิศวะโยธาครับ
ค่ะ ชื่อพิมดาค่ะ อยู่เจอไออีค่ะ อยู่ปี 4ละ
ชื่อออมสินครับ major สารสนเทศและเทคโนโลยีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมงินะคะ อยู่ปี 4 major IE ค่ะ
ครับชื่อเดียครับ เรียนปโทอยู่โยธาครับ
ปอนครับ
ชื่อปอน
ชื่อปอน
โอเคค่ะ
อยู่โยธาครับ
เป็นพี่ปอโทนะคะ มีสเปคสาวๆในฝันไหมคะ
ยังไงก็ได้ครับผม
ยังไงก็ได้
ขอเป็นคนที่นิสัยดีๆหน่อย ว่า เป็นคนเอาเป็นว่าไม่ค่อยเที่ยวแล้วกัน
ไม่ค่อยเที่ยว
อยากรู้ว่าสเปคผู้ชายของน้องพิมดาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ชอบผู้ชายตลก
อุ้ย
แล้วก็ชอบผู้ชายอบอุ่น มีความคิด แต่งตัวเป็นอะไรอย่างนี้
แบบมีสไตล์หน่อย
ใช่
คุณเหมือนจะเป็นน้องพี่สักคน
อะไรกันนะ
เพราะผมนี่ชอบหมวยๆหน่อย
หมวยๆขาวๆ
ครับผม
ประมาณนี้
ใช่ครับ
ชอบหลักๆเลยชอบคนสูงค่ะ แล้วก็ชอบคนที่ตลกค่ะ
เป็นคนชอบผู้หญิงตัวเล็กนะครับ
ผู้หญิงตัวเล็ก
ครับผม ชอบห้าวๆหน่อยครับ แบบดูตลกตลกตลกห้าวๆหน่อย
ต้องแบบ ดีดเป็นไหมหรือ
มึงพูดชื่อเมียกูมาเลยนะ
ถามพี่ปอนบ้างครับ
เข้าใจเราหน่อยครับ
ๆเรา
มีเหตุผลมีอะไรเงี้ยครับ
มีคณะไหนไหมที่แบบชอบผู้ชายคณะนี้อะไรเงี้ยคณะในดวงใจเลย
ไม่ติด
อยู่ที่สเปคเราเลยใช่ไหม
เป็นฝั่งสวนดอกแล้วกันครับ
สอนดออ๋อชอบฝั่งแพทย์พยาบาล
แถวนี้มันเบื่อแล้วอยากไปฝั่งนี้บ้าง
ตรงใจกับคณะไหนไหม
ยังไม่มีครับ
ยัง
คณะในดวงใจนะคะ ก็วิทย์วะนั่นแหละค่ะ คณะอื่นเขาดูแบบไม่ค่อยติดดินนะคะ ดูแบบดูสูงไป ชอบแบบที่เข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบคณะในฝันไหมแบบว่าแบบเอ้ยสาวคณะนี้เล็งๆไว้อะไรเงี้ย
ก็ไม่มีแต่ตัวนะครับ แน่นอนครับก็แอกบาร์แน่นอน
แอกบาร์
ตัดออกเลยอันนี้ตัดออกไหม
ไม่ตัดไม่ตัดครับไม่ตัดครับพี่บอลนะ
พี่ก็คณะอะไรก็ได้ครับ
ขอแค่มีเหตุผลและเข้าใจเรา อ๋อโอเค
ขอบคุณพี่ๆสองคนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ คลิปใหม่แจ้งเตือนมาเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบกับอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ได้กลับมา vlog ทัวร์คณะต่างๆนะคะ พี่โกโก้จะฝาก IG ฝากช่องทางติดต่อไว้ไหมคะ
อุ้ย อ่า ไม่ขอฝากแล้วกันครับเดี๋ยวแฟนคลับ
มีคนตามไปเหรอโอ้โห โอเคค่ะ ก็อย่าลืมติดตามมาที่ทาง IG ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่มากมากๆเลย
อย่างนั้น
ผู้ชายวิศวะแบบเขาบอกอบอุ่นแบบ เป็นคนดีใช่ไหมแล้วก็แบบหน้าตาดี ใช่ไหม
อย่างพี่โก้หรือเปล่า
เฮ้ยอย่างนี้แหละครับอย่างนี้เลย
อ่า